รูปที่ 3 กราบอาราธนานิมนต์พระครูเวรุ ถาวรคุณนะครับ รูปที่ 3 บุษบกที่ 3 เจ้าอาวาสวัดหนองไผ่ล้อม รูปที่ 4 พระครูสุคนธรรมเกศร เจ้าอาวาสวัดโนนหอม รองเจ้าคณะตำบลมาบตะโกเอน บุษบกที่ 4 กราบอาราธนานิมนต์ด้วยความเคารพ พระคุณเจ้าที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็อนันต์ผมขอไมค์อีกสักตัวช่วยทั้งสี่ ครับ เดี๋ยวให้ เดี๋ยวแกไปก็เข้าไม่ได้ แกขึ้นได้อยู่ จะให้หลวงพ่อนะครับ ขึ้น ลูกหลานเอาน้ำมาถวายพระคุณเจ้าบนบุษบกด้วยเด้อครับเด้อ เนาะ
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dhammā kusalā dhammā, abyākatā dhammā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye kāmāvacaraṃ kusalaṃ cittaṃ uppannaṃ hoti somanassasahagatā ñāṇasampayuttaṃ rūpārammaṇaṃ vā saddārammaṇaṃ vā gandhārammaṇaṃ vā rasārammaṇaṃ vā phoṭṭhabbārammaṇaṃ vā dhammārammaṇaṃ.
เก็บผ้ากลับบ้านนี่ เจ้
เพลงโคราช เพลงโคราชนะ บอยก็ขยับ เดี๋ยวเห็นจะมีของ
ว่ากันละเด้